ข้างล่างข้างหลังป้าแป๋วอะค่ะ โอ้ย มันสวยอะไรแบบ มันสวยแบบไร้เหตุผลน่ะ เข้าใจป้าแป๋วไหมคะ อย่ามองข้ามนะคะ คลิปป้าแป๋วแต่ละคลิปเนี่ย มันเป็นสิ่งที่แบบ เห็นไหมคะ ต้องดูให้ได้ทุกคลิปเลยนะคะ <laughs> ขี้โม้จริงเลย แป๋วพามาดูร้านโอเบนโตของญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่นเขาจะมีโอเบนโตนะคะ ถ้าใครไม่รู้จักคำว่าโอเบนโตก็คืออะไรนะคะป้าแป๋วก็อธิบายให้ฟังว่าก็คือร้านข้าวกล่องนะคะโอเบนโต ญี่ปุ่นเขาจะเรียกโอเบนโตนะคะ คนไทยจะเรียกข้าวกล่อง จะมีผัดกะเพราด้วยนะคะ เนี่ยผัดกะเพราไทย นี่ค่ะ เป็นร้านแบบนี้ นี่ค่ะ เราอยากจะกินอะไรเราก็มาเลือกนะคะ
すごいね。
แล้วก็ไปหยอดตังค์วันนี้ป้าแป๋วจะพากินผัดกะเพรานะคะ รสชาติของญี่ปุ่น นี่ค่ะ ญี่ปุ่น 130 เยนนะคะ ผัดกะเพราค่ะ ญี่ปุ่นเขามาดัดแปลงเป็นรสชาติของเขานะคะ 630 เยนก็ประมาณ 190 กว่าบาทบ้านเรา นะคะ กล่องเนี้ย เนี่ยค่ะ เราก็จะมาสั่งเขาตรงนี้นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ร้านเบนโต เดผัดกะเพรา
これはガパオライスね。
กะเพราไรซ์
もう俺のノリでもこっちにね、よくね。
จะลองชิมดูนะคะ ว่าเขารสชาติของเขาจะเป็นยังไง นี่แหละค่ะ เราก็สั่ง นะคะ เมนูของเขาก็จะขึ้นบอกเราตามจอเนี่ย แล้วเราก็สั่งไป เราก็ดูนะคะ เมนูราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เราก็หยอดตังเข้าไปนะคะ หยอดตังเข้าไปในช่องนี้นะคะ เราก็มาเลือกเมนูเราก็กดเลยตามเมนูที่เราชอบนะคะ วันนี้มากินผัดกะเพรารสชาติของญี่ปุ่นดูค่ะ
こっちのこっち来てますね。このレシートはどこ
ฮอตโตโมโตะนะคะ ร้านข้าวกล่องหรือร้านโอเบนโตญี่ปุ่นค่ะ เนี่ยป้าแป๋วก็ได้มาแล้ว ซื้อมาแล้ว ผัดกะเพรารสชาติของญี่ปุ่นนะคะ
お寺のとこさ、お寺。
ใกล้จะถึงแล้วค่ะที่เราจะไปดูดอกอายีไซ หรือว่าดอก ไฮเดรนเยีย เห็นไหมคะบรรยากาศ ดอกอาจิไซ สวยงามมากเลยบนบรรยากาศบนภูเขาค่ะ ได้ยินเสียงนกร้องไหมคะ โอ้ยเห็นไหมคะ มามีความสุขกับป้าแป๋วแล้ว วัยธรรมชาติดูสิดอกไฮเดรนเยียใช่ไหมคะ ญี่ปุ่นเขาเรียกดอกอายิไซนะคะ เสียงนก ดูสิคะ เทศกาลดูดอกอายิไซนะคะถึงวันที่ 25 เดือนนี้นะคะ ก็หมดแล้วเห็นไหมคะ หุบเขา โอ้ย สวยงามมาก โอ้ยดูเสียงนกร้อง ไอ้นี่สีขาว สีม่วง ไหมคะ โอ้ยนี่ เห็นไหมคะ มันเป็นธรรมชาติที่มันบำบัดจริงๆเลยป้าแป๋วจะบอกยังไงดีล่ะคะ ป้าแป๋วอยากให้มาเที่ยวกับป้าแป๋วจังเลย อยากให้มาเห็น แต่มาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะป้าแป๋วพามาเที่ยวค่ะ เห็นไหมคะธรรมชาติบรรยากาศ ร่มรื่น อันนี้เป็นทางที่เราจะเดินขึ้นนะคะ เห็นไหมคะรอบๆก็จะมีดอกอาจิไซ สีม่วง ม่วงอมชมพู เห็นไหมคะ เป็นแบบเป็นดงของเขาเลยอ่ะ เห็นไหมคะตรงนี้ ตรงเนินๆเนี่ย ช่างสวยงามอะไรอย่างนี้ ได้ยินเสียงนกไหมคะได้ยินเหมือนที่ป้าแป๋วได้ยินไหม มันเป็นธรรมชาติที่แบบ เนี่ยเห็นไหมคะ รอบๆ เสียงนก เราก็จะมองเห็นวิวข้างล่างนะคะ มองเห็นวิวข้างล่างเป็นบ้าน เป็น นี่ค่ะวิว เห็นไหมคะ เป็นขั้นบันได สีนี้สวยมากเลย สีม่วง เขาก็จะมีถนนเล็กๆให้นะคะ ให้เราเดินเลาะ ให้เราเดินเลาะดู ดูธรรมชาติไปเรื่อยๆ โอ้ย สวยมากเลยค่ะ โอ้ย เป็นธรรมชาติที่ โอ้ย สีขาว ชนพอดีเลย เนี่ย สีนี้ก็สวยค่ะ เหนื่อยเหมือนกัน เสียงหอบป้าแป๋ว เห็นไหมคะ วิวธรรมชาติ วิวธรรมชาติอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม โอ้ นี่ จุดชมวิวนะคะ จุดชมวิวตรงนี้ จุดชมวิว เขาก็จะมีเต็นท์นะคะ มีเต็นท์ที่เรานั่งพักค่ะ ค่ะ มีเก้าอี้ มีอะไร มี ที่เด็กเล่น ให้เรานั่งพัก ว้าย ทำไมมันสวยอย่างนี้ป้าแป๋วไม่อยากออกจากตรงนี้เลย ว่าจังไปโม้อะไรอ่ะ นี่ค่ะ ก็จะมี ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีการแสดง นะคะ มีการแสดงของคนแถวนี้ ร้านขายของฝาก ก็จะทำจากดอกอาจิไซ หรือว่าดอกไฮเดรนเยีย นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดูเป็นเทศกาลดูดอกอายิไซนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ กลุ่มชาวบ้าน นะคะ แถวนี้มาช่วยกัน
手洗ってきます。そこにそれであるから。
เป็นโตของป้าแป๋วนะคะ ที่ซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นผัดกะเพราแบบสไตล์ของญี่ปุ่นเขาผัดนะคะป้าแป๋วอยากจะชิมดูค่ะ ของโอจังก็จะมีนานิโอนิเบน
のり弁。
โนริเบนแล้วก็ผลไม้ป้าแป๋วขาดไม่ได้ก็เป็นซากุรัมโบหรือว่าเชอรี่นะคะ ที่ผลไม้ตามฤดูกาลตอนนี้ก็มีแตงนะคะ
うん。
มีแตงแล้วก็มีไก่ ย่างยากิโตริที่ป้าแป๋วกินมาในรถป้าแป๋วหิวเมื่อกี้ ค่ะ ย้อนแสง วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ คนไม่ค่อยเยอะ โอ้จังนี่เขากินเป็นรอบที่2แล้วนะเนี่ย ตื่นเช้ามาแกก็ต้องกินข้าว แต่ป้าแป๋วยังไม่กินข้าว ก็บรรยากาศเห็นไหมคะ โอ้ย ป้าแป๋วไม่อยากออก ค่ะ เรามาชิมกันเนาะ ว่ารสชาติผัดกะเพราของญี่ปุ่นจะเป็นยังไง อิตาลากิมาส อาสุยเนะ
うん。
อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยผ่านได้ โอเคเลย <laughs> ลมเย็นเห็นไหมคะ ข้างๆ เดี๋ยวป้าแป๋วลง ตังทางโน้น เห็นเนาะ โอ้ย เห็นไหมคะ ความสุข ความสุขที่หาซื้อยาก แตงอร่อย แตงอร่อยอ่ะ เขาก็กินข้าวเที่ยงกัน ยาใส่ว่าจัง
前でねえの。うん、熱い。
そうね。
うん。
安い。อืม มีผักชี แล้วก็มีผักกาด มีผักกาดแก้ว
野菜の
กินเชอรี่กันค่ะ เห็นไหมคะ
あと、
ลูกเบลเลอร์เดี๋ยวป้าแป๋วไปล้างก่อน
タバコ吸うとこないの？
ลูกเบลเลอร์เลย อ่ะจ้ะ
まあ今、しまっといて、しまっといて。うん、また、こっちのとこ。
อีโด นี่ค่ะ ลูกเบลเลอร์เลย หวาน อืม อืม อร่อย
うん。
อืม
どこのかわかんない。
หวานมากเลยค่ะ ให้เห็นให้เห็น กินทีไรก็ไม่เคยเบื่อนะคะ มันหวานป้าแป๋วบอกไม่ถูกอ่ะ อืม ว่างๆข้าวอีก ชิบะกันนะ
うん。
น้องหมาน่ารักมาก น้องหมาน่ารักมากเลย ไม่รู้พันธุ์อะไร พันธุ์ชิบะหรือเปล่าไม่รู้ ตัวอ้วนปุ๊บ ป้าแป๋วคิดถึงน้องหมาป้าแป๋วจังเลย คิดถึงทาโร่ เนี่ยค่ะ วิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นเขาหน้าร้อนนะคะ นั่นก็จะเป็นเต็นท์ เต็นท์เหรอ เต็นท์ของสตาฟเขาอะค่ะ ดูแลเทศกาล ดูดอกอายิไซ อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนค่ะ ตอนนี้ อีมานั้นดอกอะไรกันนะโอจัง ฮะ
うん。
อะไรจับคอ ไปเด้
うん。
โอ้ย ดูที เนี่ย จับคอโอจัง
ね、美味しい。
<laughs>
なかった。
มุชิ
うん。
หวานอร่อย อร่อยไหม
うん。うん。
โทริ
うん。あんまりないこれ、佐渡西かな。
เนี่ย
紅生姜じゃないの？
ไม่ชั่วจะไหนเนาะสวยไหมคะวิวลานที่เราจอดรถเมื่อกี้ใช่ไหมก็จะเป็นดอกอายิไซทั้งหมดเลยค่ะเห็นไหมคะนี่ก็จะเป็นภูเขาอันนี้เขาอยู่ในหุบเขาเลยนะคะอยู่ในหุบเขานี่ก็จะเป็นภูเขาเห็นไหมคะเนี่ยภูเขาโอ้ยบรรยากาศบรรยากาศสุดยอดเลยค่ะโอ้ยลมพัดเย็นดูช่อนี้ดูช่อนี้นี่แหละค่ะเขาเรียกธรรมชาติบำบัดจริงๆเลย สวยไหมคะ สวนนี้ทั้งสวนนะคะ ทั้งหมดเลยเนี่ยเขามีทั้งหมด 60 สายพันธุ์นะคะสำหรับดอกอะจิไซนะคะ หรือดอกไฮเดรนเยียนะคะ เขามี 60 สายพันธุ์ในสวนนี้ค่ะ เห็นไหมคะป้าแป๋วเดินลงไป เนี่ยค่ะ เขาจะมีทางอย่างนี้นะคะ ทางเล็กๆอย่างนี้ให้เราเดินลงไปเขาก็จะปลูกเป็นขั้นบันไดนะคะ เป็นขั้นบันไดไป โอ้ยนี่สีขาวค่ะ นี่สีขาว สวยมากเลยสีนี้ นี่ค่ะ สวยมากเลย อากาศ <laughs> สักเริ่มจะร้อน เห็นไหมป้าแป๋วเดิน เห็นไหมคะข้างหลัง เสียงนก เสียงนก เสียงกา สวยไหมคะ ป้าแป๋วจะถามคำว่าสวยไหมคะ สวยไหมคะ บ่อยๆ เพราะป้าแป๋วอยากจะให้แบบ อยากจะให้มีความสุขกับป้าแป๋ว เห็นไหมคะ เหมือนเราเดินอยู่ในสวรรค์นะ <laughs> เหมือนเราเดินอยู่ในสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์ <laughs> เห็นไหมคะ โอ้ย ทำไมมันสวยขนาดนี้อ่ะ
なんか最近、最初はね、アジサイだと思わなかったんだよ。そしたら、どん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 増えてきて。そういうことね。新しい品種なのかな。この色がね、ちょっと、アジサイっぽくない。
うん、だけど、単純なもんでさ。
うん。
สวรรค์ชัดๆ <laughs> สวรรค์บนดินชัดๆเลยค่ะ มาบำบัดกับป้าแป๋ว ธรรมชาติบำบัด โอ้ย มีสีขาวเห็นไหมคะ ทางนี้สีขาวหมดเลย สวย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  อยู่ในหุบเขานะคะ อยู่ในหุบเขาเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ย โอ้ย สวยจัง ข้างหลังป้าแป๋วอะค่ะ โอ้ย มันสวยอะไรแบบ มันสวยแบบไร้เหตุผลน่ะ เข้าใจป้าแป๋วไหมคะ อย่ามองข้ามนะคะ คลิปป้าแป๋วแต่ละคลิปเนี่ย มันเป็นสิ่งที่แบบ เห็นไหมคะ ต้องดูให้ได้ทุกคลิปเลยนะคะ <laughs> ขี้โม้จริงเลย เห็นไหม ว้าย นู่น ข้างล่าง นี่ นี่ โอ้ย นี่ ว้าว เห็นไหมคะ นี่ โอ้ย ค่ะ ป้าแป๋วก็ขอจบคลิปนะคะ พามาดูดอกอะจิไซนะคะ หรือว่าดอกไฮเดรนเยียนะคะ ไว้ตรงนี้นะคะ ไว้ตรงหุบเขาตรงนี้นะคะ ไว้เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่นะคะ ในคลิปหน้า <laughs> ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย